โอเคได้แล้ว
พอตอนกลับไม่ได้เดินกลับกันแล้ว ยอมจ่ายค่ารถบริการขามามันเหนื่อยมาก ก็จ่ายค่าบริการไปกันคนละ ยี่สิบ บาทนะ ถึงทางเข้าเลย ก่อนกลับนั้นเราก็ไม่ลืมที่จะไปขอลายเซ็น พอไปถึงที่จำหน่ายตั๋วผมก็จอดรถไว้ที่ริมทาง ลงจากรถไปขอลายเซ็น
มีคนมาขอลายเซ็น โอเคได้เลย รอแป๊บ ได้เลยจ้ะ
รู้ได้ไง
โอเค โอ้ย โอเคได้แล้ว
และนี่คือลายเซ็นสุดท้ายของภารกิจครั้งนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้ากลับบ้าน ซึ่งห่างจากอุทยานแห่งชาติเอราวัณประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง ซึ่งระหว่างทางกลับบ้านนะ ความยากลำบากที่เราเจอคือแดดที่ร้อนมากๆ กับอาการกระหายน้ำบ่อย ทำให้เราต้องแวะจอดเพื่อดื่มน้ำบ่อยๆ และในที่สุดเราก็กลับถึงบ้านเรา และแน่นอนว่าเรารีบเก็บของอาบน้ำและกระโดดลงเตียงทันที